สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สะกิดสาเที่ยว
สำหรับทริปนี้เราจะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆกันที่วังเวียง กับทริปที่มีชื่อว่าล่องน้ำซองส่องเขาวังเวียง
ล่องน้ำซองส่องเขาวังเวียง โดยทริปนี้ค่ะ เราเริ่มต้นกันที่ Nakhonchaiair ถือเป็นการนั่งรถบัสไปเที่ยวครั้งแรกของเราเลยค่ะ
ซึ่งการเดินทางไปยังจุดหมายของเราในทริปนี้ครับ ไปได้หลายวิธี ไม่ว่าจะนั่งเครื่องบิน รถบัสระหว่างประเทศ หรือจะไปวิธีลุยๆแบบเรากันครับ
ก่อนน้องค่ะ
คุณผู้ชม บัสที่เราจองครับ เป็นบัสแบบ First Class สามสิบ ที่นั่งเลยครับ ภายในหรูหรามากนะครับ สามารถปรับเบาะเอนนอนได้ มีจอทีวี ให้ดูหนังฟังเพลง หรือจะนอนหลับพักผ่อนแบบสบายๆ ถูกใจสี่เขาล่ะครับ
ใช้เวลานั่งรถประมาณ เก้า ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็มาถึงด่านพรมแดนหนองคายกันแล้ว โถ ฟันยังไม่ได้แปรง แต่ก็ต้องข้ามแดนกันแล้วจ้า หลังจากผ่านตมไทยเรียบร้อยค่ะ เราก็แวะซื้อตั๋วรถบัสเพื่อข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวกัน ซึ่งราคาตั๋วนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อคนจ้า
โถ อย่าเรียกว่ารถบัสเลย เรียกว่ารถเมล์ร้อนจะดีกว่า โน่นโน่นมาแล้วครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ มีระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช้เวลาข้ามสะพานประมาณ สิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ชมทัศนียภาพแม่น้ำโขงไปแบบเพลินๆได้เลยจ้า หลังจากนั้นค่ะก็มุ่งหน้าไปตมสปปลาวกันค่ะ และกรอกบัตรผ่านแดนให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญต้องชำระค่าเหยียบแผ่นดินด้วยอีก ห้าสิบ บาทนะคะ
เมื่อผ่านด่านออกมาเรียบร้อยครับ สิ่งที่สำคัญในการท่องเที่ยว นั่นก็คือเงิน เงิน แล้วก็เงิน ที่นี่มีจุดแลกเงินหลายจุดเลยล่ะครับ เรทดีใช้ได้ หลังจากแลกเงินแล้วเนี่ย ท่านจะถือเงินเป็นล้านๆเลยครับ
ก็แหมมีเงินล้านแล้วอ่ะ เราก็เริ่มสายเปย์กันเลยละกัน เปย์แรกค่ะ เริ่มจากการซื้อซิมการ์ดก่อนเลย
เปลที่สองครับ เราก็ลุยกันต่อเลย เหมารถตุกๆ ไปลงที่ท่ารถตู้เพื่อไปวังเวียงกัน โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ ใครมีผ้าปิดจมูก ควักออกมาเลยนะ ฝุ่นเยอะใช้ได้เลยครับ
ถึงท่ารถตู้แล้วจ้า รถตู้ที่นี่นะคะ ออกทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลย โดยอัตราค่าโดยสารเนี่ยอยู่ที่คนละ สามร้อย บาทนะคะ หลังจากรถออกก็ครื้นเครงกันเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนหรือสไตล์การขับรถก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยหวาดเสียวตลอดระยะเวลา สี่ ชั่วโมง ด้วยระยะทางเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะ
ฮ่าฮ่าและนี่ครับที่พักของเรา ซิลเวอร์นากา
ห้องที่นี่นะคะถือว่าใหญ่มากใหญ่มาก แล้วเราจองมาในเรื่องของวิว เดี๋ยวมาดูกันสิว่าเราจะได้อย่างใจไหมสวยมาก สวยละลาย สวยละลายเลยค่ะ
สีสีได้ที่พักแล้วอะหาข้าวกินกันเถอะ
ก็บ่ายสองแล้วอะเนาะ งั้นรีบพาไปที่ร้าน โอลาลาลา โอลาลาลา โอลาลาโอลาลาโอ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 
โห ถ้าขนาดเนี้ยคงไม่ได้พาไปกินแล้วแหละ พาไปเต้นซะมากกว่าละมั้ง
พามากินจริงๆค่ะ ชื่อร้านโอลาล่า เป็นร้านอาหารที่หลากหลายเชื้อชาติมากค่ะ ตั้งแต่เบอร์เกอร์ยันส้มตำเลยอะ ดูปอเปี๊ยะสดสิคะ ไส้อย่างแน่นเลยอะ อย่าลืมมาแวะกันนะหลังจากนั้นก็พาสาเดินมาซื้อ one day trip ล่วงหน้ากันค่ะ กับบริษัท Wonderful Tour เสียกันไปคนละ สองแสน กลีบจ้า
ตื่นเต้นจังค่ะ นี่ได้ไปแล้ว one day trip ซื้อกับพี่เขานะคะ นี่
มาวังเวียงถ้าเดินก็น่องแตกพอดีละครับ ต้องเป็นเด็กแว้นกันซะหน่อย เช่าครึ่งวัน ห้าหมื่น กลีบเท่านั้นเอง
เริ่มปักหมุดกันที่สะพานส้มเลยค่ะ สะพานส้มเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซอง ที่จะพาเราไปยังถ้ำจังกันต่อค่ะ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามมาก ยิ่งตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ย ยิ่งได้อารมณ์เลย
อารมณ์โรแมนติก
อารมณ์โกรธเนี่ยแหละ มัวแต่ถ่ายรูปสะพานเขาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
จะสี่จ้างั้นรีบไปเลยจ้าเดินโตเตตามทางไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเจอจุดจำหน่ายตั๋ว ค่าตั๋วเนี่ยคนละ หนึ่งหมื่น กลีบเท่านั้นเองครับ
สูงมาก ถ้าคิดดูว่าอันนี้ คือถ้ำจัง
โอ้ยทุกคนบันไดมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดขั้น กว่าจะไปถึงมีหวังตะคริวกินแน
จ่ริงๆมันก็ สูงไม่มากนะ แต่มันชันน่ะ คือแบบ สะพานก้าวหนึ่งอะประมาณครึ่งแข้งเลยอะดูดิเนี่ย เห็นไหมเนี่ยวัดวัดกันไปเลย หยุดไหมหยุดหยุดหยุด
เปลี่ยนเป็นกลับดีไหมกลับ
เฮ้ยจะถึงแล้วว่าเหรอ
สีสีขอประวัติถ้ำจังหน่อยจ้า
แหมพอพูดประวัติอะโยนมาเลยนะ มาค่ะ ถ้ำจัง คำว่าจังหมายถึงอดทน เพราะในทศวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย ถ้ำนี้ถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนในการปล้นสะดมของชาวจีนฮ่อจ้า โดยภายในนะคะ จะเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่ยังมีชีวิตอยู่เลย และมีประกายสวยงามมาก อากาศข้างในนี้ค่ะ ก็หนาวเย็นดีมากค่ะ
ไปสีมัวแต่โม้อยู่นั่นแหละเจ้าหน้าที่เข้ามาไล่แล้วไปเร็ว มาครับหน้าที่ของผมแล้วพาสีแว้นไปที่ผาเงินกันครับลุย มาถึงผาเงินตอนห้าโมงเย็นต้องรีบกันหน่อยละครับเพราะว่าเขาปิดหกโมง
แต่ก่อนขึ้นเนี่ยเราก็ถามคุณลุงแล้วค่ะว่าระยะทางเท่าไหร่ ลุงบอกว่า เจ็ดร้อย เมตร ในใจนี่คิดว่าสบายมาก โหเดินมานักต่อนักแล้ว แต่ที่ไหนได้ เจ็ดร้อย เมตร ในแนวดิ่ง เสื้อผ้ารองเท้าก็ไม่พร้อมอ่ะ โอ๊ย รู้งี้ดูรีวิวมาก่อนก็ดีอ่ะ
คนเหนื่อย หาเงินทำพิษ พรุ่งนี้จะไป one day trip ไหวไหมเนี่ย ไปค่ะฝรั่งบอกอีกประมาณ ร้อยห้าสิบ เมตร ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
อีกร้อยเมตรเอง และในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วจ้ะ กับจุดชมวิวผาเงิน สาสาสาเป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยตอนนี้ขอเวลาหายใจแป๊บ
เฮ้ โคตรเหนื่อยเลย
หันมาดูนาฬิกาเราใช้เวลาเดินขึ้นมาครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เราเลยต้องรีบกดชัตเตอร์แล้วก็เดินลงกันทันที เพราะว่าฟ้าเนี่ยกำลังจะมืดแล้ว
แนะนำว่าอย่ามาเที่ยวเวลาเดียวกับเราเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากทางลงก็ชันแถมไฟทางก็ไม่มีด้วย
ขาลงไม่ได้ง่ายกว่าเลย
หลังจากตากแดดเหงื่อท่วมกันมาทั้งวันค่ะ ก็ต้องดูแลผิวกันหน่อย ด้วยนี่เลย ผลิตภัณฑ์จาก The Alice วันนี้ค่ะ เค้กเลือกใช้เจลว่านหางจระเข้เพื่อช่วยในการดีท็อกซ์ผิวของเราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน และไม่มีซิลิโคนอีกด้วย ทาตัวก็ได้ ทาหน้าก็ดี แต่ถ้าจะให้แฮปปี้สากะสีต้องช่วยกันทา
เมื่อสีขายของเสร็จเราก็พาสีมาซื้อของต่อที่ Walking Street Night Market บรรยากาศคล้ายๆเชียงใหม่ครับ แต่ไม่คึกคักเท่า ของกินเนี่ยมีไม่เยอะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของที่ระลึกซะมากกว่า
น่ารักมากค่ะ อันนี้คือหมื่น หมื่นห้า
แล้วก็มาสะดุดกับเจ้านี่ครับ คล้ายๆขนมครกบ้านเรานี่แหละ เห็นสียืนน้ำลายหกอยู่ครับ ก็เลยต้องพาไปชิมซะหน่อย
อันนี้ค่ะคือขนมครกวังเวียง ข้างในจะเป็นไส้มะพร้าว มีอะไรนะฟักทองอะไรพวกเนี้ยค่ะ ชิมไหม กินเลยเนาะ ว่าจะเหมือนสไตล์ไทยแลนด์หรือไม่ อืม
เหมือนไหม
ยังไม่รู้เลยไม่รู้
รู้ไหมยัง
ไม่รู้เลยอ่ะอืม
รู้ไหม
ไม่รู้
เอาข้าวเปล่าแล้วกันนะ
มันเป็นแป้งแป้งมันจะหนึบกว่าข้างในมีแบบ ธัญพืชต่างๆอ่ะ อร่อยเหมือนขนมครกเลยแต่ว่าตัวแป้งอ่ะไม่เหมือน
กินด้วยกันค่ะ
ก่อนที่เราจะไปปาร์ตี้ครับ เราก็เลยมาหาอะไรรองท้องก่อน นี่เลย หมากระทุแฮะ หมูกระทะแฮะ ถูกแล้ว โอ้มุกล็อกชัดๆ
ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ กับโปรแกรมสุดท้ายของวันนี้ เรามาแวะกันที่ร้านซากุระบาร์จ้า ร้านนี้มี free drink จนถึงสามทุ่มนะคะ และที่เห็นคนเยอะๆเนี่ย เพิ่งจะสองทุ่มเองนะคะ สาสาลากสีกลับด้วย พรุ่งนี้มี one day trip เด้อ และตอนต่อไปค่ะ ไปติดตามกันนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ทุกคนดูกันบ้าง